สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ ก็มาพบพ้อกันยามมื้อแลงนะครับผม ตอนนี้ก็มาส่งงานนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ หน้างานนะครับ ที่ถ่ายไปมื้อเช้านะครับ ก็มีปั้นคันนา ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสริมคันนา ก็อยู่ตรงข้ามรถไปก็เสริมขึ้นนะครับ เอาหม่องสูงมันขึ้นนะครับ ตัวนี้เพิ่นว่าเจ้าของนาเพิ่นว่าแล้วแต่รถสิเฮ็ดให้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ามาส่งงานก็เสร็จแล้วนะครับ หน้างาน 3,500 นะครับ ตัวนี้เหมา 3,500 นะครับ ก็มียกคันนา ยกเสริม ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ เบิ่ง นี่นะครับ ยกเสริมนะครับ ยกเสริมคันเก่านะครับ ยกเสริมคันเก่า หน้างานก็สิประมาณนี้นะครับ หญ้าหวายมันหลายนะครับ มันก็สิบ่งามปานใดนะครับ พวกเกรดออกไปหน้าแรกลงไปมันก็สิบ่งามปานใดนะครับ ตัวนี้ไถหลายรอบนะครับ มันบ่เข้านะครับ ก็เฮ็ดอยู่ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ เฮ็ดอยู่ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงละ 600 ก็เหมาให้เพิ่นนะครับ 3,500 นะครับ แต่ผมไล่ชั่วโมงไปมันตกไป 5 ชั่วโมงกว่า 6 ชั่วโมงนะครับ เนี่ยมันก็สิบ่งามปานใดนะครับ เพราะมันก็เป็นฮอยไถ แต่เก็บให้ก็พอเฮ็ดได้นะครับ เพราะว่าหน้างานมันก็ถือว่าดินมันก็แข็งแล้ว มันก็เฮ็ดยากแน่นะครับ นี่เราพามาส่งงานครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ เริ่มจะประมาณนี้นะครับ พอได้เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ หน้างานก็เฮ็ดคันเดียวนะครับ บ่ค่อยได้เฮ็ดคู่นะครับ พอเฮ็ดคันเดียวมันก็สบายใจกว่านะครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดคู่กัน เดี๋ยวคันหนึ่งหยุด คันหนึ่งจอดดุ คันหนึ่งบ่ค่อยจอดนะครับ คันหนึ่งอยากแล้ว คันหนึ่งก็จอดดุ มันก็สิมีปัญหากันอีกนะครับ นี่ครับ ระดับก็สิประมาณนี้นะครับ จะเสมอบ่เสมอ จะหม่องไหนต่ำ จะหม่องไหนสูงบ่ฮู้นะครับ ก็เฮ็ดเดาๆไปคือกันนะครับ ฟุกก็เสมอไปนะครับ บ่ฟุกก็ห้ามหงนะครับ แต่แรกมื้อเช้านะครับ ผมว่าสิยกคันนาตัวนี้ขึ้นนำนะครับ ยกตัวนี้ขึ้น แล้วค่อยจั่งสิเกรดดินลงมานะครับ เกรดหัวหญ้า หรือว่าเอาหัวหญ้านะครับ ที่ผมมันไถนะครับ หน้าแรกนะครับ ยู้ขึ้นคันนาให้เบิดเลยนะครับ คือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ผมเอาหน้าแรกนะครับ ดินหน้าแรกนะครับ ที่ว่ามีหญ้าหลายๆนะครับ ผมยกขึ้นคันนาเบิดเลยนะครับ มันก็สิเบิ่งงามๆแน่นะครับ พื้นมันนะครับ ตัวนี้บ่ได้เอาออกนะครับ ถามเพิ่นว่าเพิ่นสิยกตัวนี้บ่ เพิ่นว่าบ่ยกนะครับ ก็ตามใจเพิ่นนะครับ นี่ครับ พอเกรดดินมาใส่แล้ว คันนาก็เหลือน้อยเดียวนะครับ นี่ครับ เบิ่งนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ เพราะว่าหม่องนี้มันเลิกนะครับ หม่องนี้มันเลิก พอมันเลิกแล้วนะครับเฮาเอาอยู่ดินมาใส่ อยู่ดินมาใส่มันก็สิสูงนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งเพิ่นค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงนะครับ ช่วงไถนาช่วงหว่านนะครับเพราะว่าตัวนี้ดินมันก็สิ บ่ทันอยู่ปานไหนนะครับ พอตัวนี้ผมก็เอามาใส่ไว้หลายเติบนะครับพอมันมีแต่หัวหญ้านะครับ ให้มันยุบกว่านี้เพื่อเพิ่นเปลี่ยนใจนะครับอยากเอาขึ้นข้างหน้านะครับก็ยกขึ้น ตัวนี้เดี๋ยวสิยกขึ้นให้เพิ่นเลยนะครับ ก็รวมๆในตัวนี้ไปนะครับเพราะว่า ผมก็อยู่มาไว้หลายพอสมควรนะครับ ก็ว่าสิยกขึ้นจังหน่อยก็ย่านดินมันพันอยู่นะครับเพราะหม่องนี้มันเลิกแห้งนะครับ หม่องนี้มันเลิกแห้ง เดี๋ยวรอเบิ่ง รอถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งก่อนนะครับ ว่าสิยกขึ้นให้เพิ่นเลยก็เดี๋ยวสิว่าบ่ได้บอกอีกละ มันก็สิยากนะครับ นี่ครับปัญหางานก็สิประมาณนี้แหละ นี่ครับหม่องนี้มันเป็นหม่องที่ว่ามันคุมกว่าเขานะครับผมเลยบ่ได้เอาออกนะครับก็เลยปล่อยไว้ แบบนี้เลยนะครับถ้าที่เอาออก มันก็สิเลิกไปอีกนะครับก็เลยเอาไว้แบบนี้เลยนะครับเขาถามมาไถเทีเดียวนะครับ ถามมาไถเทีเดียว เพราะว่าเขาเอาออกจากหม่องไหนมันสูงๆนะครับ หม่องไหนมันสูงๆเอาเกดออกเกดออกนะครับ นี่ครับ มันก็สูงกว่ากันบ่หลายนะเพราะว่าที่มันเห็นสูงๆย้อนว่ามันหญ้านะครับ มันก็สูงกว่าเขาแน่เพราะว่ามันหญ้านะครับมันบ่แม่นหน้าดินนะครับ มันเป็นหญ้าทั้งหญ้าทั้งเฟืองนะครับมันก็เลยเบิ่งสูงๆแน่นะครับ แต่ว่าถ้าถืกน้ำถืกฝนมามันก็สิยุบลงไปอีกนะครับ แต่ถ้ามันสูงเกินนะครับหม่องนั้นก็สิเฮ็ด ก็สิยกขึ้นให้เพิ่นนะครับยกขึ้นให้เพิ่นตัวนั้นนะครับรับผิดชอบคือว่าทางหน้างานหม่องนี้มันสูงนะครับผมก็สิยกขึ้นให้เพิ่นนะครับตัวนี้ฟรีนะครับยกขึ้นฟรีเลยนะครับบ่ได้คิด นะครับยกปั้นข้างหน้าให้เพิ่นฟรีนะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่า มันมีหญ้าหลายนะครับมันเลยปรับบ่ได้ระดับนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันสูงกว่าเขาแห้งนะครับเดี๋ยวสิยกขึ้นข้างหน้าให้เพิ่นนะครับตัวนี้ ยกให้ฟรีนะครับบ่ได้คิดเงินนะครับตัวนี้นะครับ บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะครับคือว่าเอา รับประกันนะครับ หลังการทำงานนะครับเขารับประกันนะครับหลังการทำงานนะครับ รับประกันหลังการทำงานนะครับตัวนี้นะครับในส่วนที่ว่าเขาอยู่ไปใส่นะครับถ้าเกิดว่ามันสูงนะครับก็สิเอาขึ้น ให้ใหม่ได้นะครับตัวนี้นะครับคือว่าเขารับประกันหลังการใช้งานของเขานะครับรับประกันนะครับ งานก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง นะครับมาผู้เดียว อันนี้ก็เหลือตัวนี้เดี๋ยวรอยเพิ่นมาเบิ่งนะครับเท่าถ้าเพิ่นแม่นเพิ่นว่าสูงจังไหนก็เดี๋ยวจังอยู่ขึ้นหัวข้างหน้านะครับก็บ่ ใช้เวลาบ่หลายนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอยมันยุบลงจังหน่อยก่อนนะครับตัวนั้น จะมาว่ากัน นะครับ งานก็สิประมาณนี้นะครับลงงาน10 โมงนะครับ เมื่อเช้ามาลงงาน10 โมง 10 โมงก็ จอดแน่เฮ็ดงานแน่นะครับเพราะมันเป็นงานเหมานะครับ งานเหมาเฮาเหมาแล้วนะครับเฮาเฮ็ดแล้วตอนไหนก็ได้นะครับ เฮาบ่ซีเรียสว่าแต่บ่เกินมื้อหนึงนะครับว่าแต่เฮ็ดแล้วภายในมื้อหนึงนะครับสิแล้วจะโมงก็ตามว่าแต่เฮ็ดแล้วภายในมื้อหนึงนะครับ ก็ถือว่าบ่ขาดทุนแล้วนะครับ เพราะมันเป็นงานเฮาเหมาแล้วนะครับเฮาเฮ็ดสิเฮ็ดแล้วช้าแล้วเฮ็ดแล้วเร็วก็ตามก็สิทธิของเฮาแล้วนะครับ เฮ็ด2 มื้อ 3 มื้อก็แล้วแต่เฮานะครับ เพราะมันเป็นหน้างานเหมาแล้วนะครับ ก็โอเคครับผม เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ